สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับให้ไว้จะมีครบเลยนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับเข้ามาสองสูตรเป็นเด่นบนกับเด่นบนล่าง ฮานอยปกตินะครับหรือว่าฮานอยธรรมดา เข้าเด่นบนล่างนะครับ ฮานอย วี ไอ พี เข้าเด่นบน เด่นบนล่าง สองตัวบนชุดรอง สองตัวล่างชุดวัดใจ แล้วก็หวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนา เข้าเด่นล่างนะครับ ยังเจาะไม่เข้านะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันที่หวยฮานอยปกติ ของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หาสูตรเหมือนเดิมนะครับ งวดก่อนบนออกหนึ่งศูนย์ห้าล่างศูนย์เก้า สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเด่นบนล่างนะครับเลขหนึ่งกับเลขห้า ตัวนี้นะครับเด่นบนล่างที่ให้ไว้ ห้าหนึ่งสามเป็นสูตรเก่าเข้ามาแล้วหกงวด มาเลขห้านะครับตัวแรก เลขห้าเข้าหลักหน่วยบน ก็เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเข้าหลักร้อย ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติ ของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนกันเลยครับ ตอนนี้ทางช่องของเรานะครับมีกลุ่ม ไลน์ แล้วนะครับ แอดกันมานะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด สูตรเด็ดเพื่อนบ้านนะครับใครชอบสูตรนะครับชอบตัวเลขมาคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เรื่องที่เด่นบนนะครับเด่นบนเป็นสูตรใหม่เข้ามาแล้วสิบสี่งวด เด่นบนนะครับได้เลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขสาม เด่นล่างสูตรใหม่ เข้ามาแล้วสิบงวดนะครับ เด่นล่าง เลขสี่เลขห้าเลขสาม เด่นบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน หลังจากปล่อยสูตรไปเข้ามาแล้วเจ็ดงวดติด มาดูวิธีการคิดกันนะครับสูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง เด่นบนล่างได้เลขสามเลขเก้าแล้วก็เลขหนึ่ง เด่นรวมบนล่างสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้ามาแล้วสามงวด สิบบนบวกหน่วยล่าง บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัว ไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ มีด้วยกันเจ็ดชุดนะครับชุดวัดใจสองตัวบน ต่อกันที่สองตัวล่าง เจ็ดชุดนะครับชุดวัดใจของสองตัวล่าง ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบนสูตรใหม่สูตรนี้เข้ามาแล้วสามงวดนะครับ หลักร้อยบวกสิบบน บวกสองบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สามหกเจ็ดแปดเก้า นำทั้งห้าเลขมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ะทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับตัวนี้ฮานอยปกตินะครับหรือว่าฮานอยธรรมดานะครับของวันที่ยี่สิบห้าเมษายน ทุกสูตรนะครับในช่องของเราเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณนะครับ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีสองคลิปนะครับสำหรับหวยลาว ในแต่ละงวดนะครับ แล้วก็หวยฮานอยนะครับ มีสามฮานอย พิเศษปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ